One Minute with หมอวิวนะคะ รักษามาก็เยอะ กินยามาก็เยอะ ทายามาก็เยอะ ไม่หายสักที ทำยังไงดี หมอวิวมีคำตอบค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ เราต้องหาสาเหตุก่อนนะคะว่าผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้านเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายสาเหตุก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ถ้าในเพศหญิงเนี่ยสาเหตุมีเยอะล้านแปดเลยนะคะ อย่างเช่นมีโรคประจำตัว โลหิตจาง โรคไทรอยด์นะคะ หรือมีโรคของ autoimmune นะคะ ภูมิคุ้มกันบกพร่อง โรคซิฟิลิส หรือโรคอื่นๆนะคะ หมอนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะ เข้ามาปรึกษากับคุณหมอได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้รักษาอย่างตรงจุดแล้วก็หาสาเหตุค่ะ
เกศา Total Hair Solution.